จังหวัดสงขลา ร่วมแรง ลงแขก ลงคลอง กำจัดปลาหมอคางดำ บูรณาการทุกภาคส่วน ปกป้องระบบนิเวศ ควบคุมการระบาดสัตว์น้ำต่างถิ่น วันนี้ 5 พฤศจิกายน 2568 นายชูชีพ ธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ลงแขกลงคลอง กำจัดปลาหมอคางดำ ที่บริเวณประตูระบายน้ำชลประทาน ตำบลสนามชัย อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เพื่อร่วมกับประชาชนในพื้นที่ดำเนินการกำจัดและควบคุมการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ ตามมาตรการของจังหวัดสงขลา ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการระบาดของสัตว์น้ำต่างถิ่นชนิดนี้ โดยมีนายเจริญ โอมณี ประมงจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอำเภอ หน่วยงานกรมประมง ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม ปลาหมอคางดำเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่น มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ปัจจุบันเป็นสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงตามมาตรา 65 แห่งพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติม เนื่องจากเป็นสัตว์น้ำที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ และสัตว์น้ำพื้นถิ่นของไทย ปัจจุบันพบการระบาดแล้วกว่า 19 จังหวัดทั่วประเทศ สำหรับจังหวัดสงขลา เดิมพบการระบาดในพื้นที่อำเภอระโนดเพียงแห่งเดียว แต่ขณะนี้ได้ขยายวงกว้างไปยังอำเภอสทิงพระ และอำเภอสิงหนคร โดยปลาหมอคางดำสามารถปรับตัวและเจริญเติบโตได้ทั้งในน้ำจืด น้ำกร่อย และพื้นที่ชายฝั่ง อีกทั้งยังมีอัตราการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นต้องเร่งดำเนินการควบคุมก่อนสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจในพื้นที่ นายชูชีพ ธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่า กิจกรรม ลงแขกลงคลอง กำจัดปลาหมอคางดำในพื้นที่จังหวัดสงขลา ถือเป็นกิจกรรมที่ดี และเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ที่ช่วยกันควบคุมและกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ และอาชีพประมงของชุมชนในพื้นที่ ซึ่งแหล่งน้ำหลายแห่งในจังหวัดสงขลา เป็นพื้นที่ผลิตสินค้าประมงที่สร้างรายได้สำคัญต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด นอกจากนี้ภายในงานยังมีการรับซื้อปลาหมอคางดำจากเกษตรกรและชาวประมงในพื้นที่ในราคากิโลกรัมละ 10 บาท เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด และยังเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แก่ชุมชนในห้วงสถานการณ์นี้อีกด้วย